เฮ้ยแต่เราไม่ได้มาสองคนนะพี่
ใช่ครับ
วันนี้เรามีน้องชายอีกคนหนึ่งที่เรียกได้ว่า
อีกสองคน
อีกสองคนเลยอีกสองคนนี่หว่าเพราะเขามีผู้ช่วยมาอีกคนหนึ่ง
ใช่ครับ
กับน้องเพอครับน้องเพอนี่เขาเป็นนักกีฬาเทนนิสด้วยเขาบอกว่าพี่ตียากมากเลยนะดังนั้นพวกพี่ต้องให้ผมสอน แต่ว่าผมก็ต้องมีผู้ช่วยมาช่วยพี่คนหนึ่งนั่นก็คือน้องซีนั่นเองนะครับก็เดี๋ยววันนี้มาเจอกับน้องๆสองคนน้องๆสองคนสองคนสองคน
สองคนวันนี้นะครับเราจะมาเจอกับน้องๆสองคนนะครับ ทำไรอะครับ
เฮ้ย
ทำไรอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้พี่ๆต้องมาเป็นนักเรียนผมแล้วเนี่ย
ไม่พี่มาท้าดวลไม่พี่มาท้าดวล
ท้าดวลเลยเหรอ
ใช่พวกพี่สองคนท้าดวล
เฮ้ยใครอยู่กับ อะไรไปดวลกับเขาเขาเป็นระดับอาจารย์
จะมาท้าดวลผมขอถามก่อนพวกคุณมีพื้นฐานกีฬาอะไรบ้าง
มีเทเบิลเทนนิสพี่
แล้วพี่ฟิล์มอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีไม่เป็นไรเพราะว่าวันนี้ผมมีผู้ช่วยด้วย
เฮ้ย
ใช่ครับ
ผู้ช่วย
ผู้ช่วยมาแล้วครับ
นี่
ผู้ช่วยมาแล้วครับ
นี่ เปิดตัวผู้ช่วย
ธรรมดา
ช่วยดีขึ้น
ช่วยเป็นภาระช่วยเป็นภาระ
ผมเป็นผู้ช่วย โหพี่ตะกี้เล่นไปแล้ว ช่วยเป็นภาระ
ไม่บอกพี่ก่อนพี่จะได้ให้เล่น
ไม่ทันละ
เอาใหม่
จางละ
อ๋อโอเค
ไปเถอะ
ไปถอยกลับถอยกลับ
เฮ้ยมานี่ก่อน
มาเลยมาเลย
มานี่
แต่จริงๆผมฝึกมาแล้ววันนี้
ฝึกมานานแค่ไหนครับ
เมื่อกี้ครับ
ประมาณเฉียบ5 นาที พี่เลือกเลยพี่เอาสีอะไร
สีนี้
มาเดี๋ยวมาสีนี้
โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะสอนพื้นฐานการตีเทนนิสให้พี่ๆทั้งสองคน
ครับ
เพราะฉะนั้นไปเลยครับเชิญ
กลับบ้าน
กลับบ้าน
ทางนี้ครับทางนี้ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มต้น basic พื้นฐานของวงสวิงก่อน
ครับ
เดี๋ยวผมจะสอนโฟร์แฮนด์ก่อนนะครับเดี๋ยวพี่ๆจับ grip แบบนี้ครับ เวลาเราตีนี้เราจะจับ ถ้าเราถนัดมือขวามือขวาจะอยู่สุดปลายไม้เลย ลองครับแล้วมือซ้ายเราจะจับไว้แบบนี้ประคองไม้ไว้เป็นท่าเตรียม แล้วขาตรงๆแบบนี้เลยพี่ ก้าวเท้าหันไหล่ ปล่อยไม้ออก โอเคหัวไม้ตั้งขึ้น ถูกต้องครับแล้วเวลาตีสวิงลงข้างล่างนะครับสวิงลงฟึบแล้วรับด้วยมือซ้าย เอามาถ้าเตรียม ปึ๊บหันก้าวเท้าซ้าย
ก้าวเท้าซ้าย
สวิงลงปั๊บ
สวิงลงปั๊บ
ครูขอเช็คทีละคนนะครับ
เฮ้ย
ครูเช็คผู้ช่วยก่อนเลยครับ ครูเช็คผู้ช่วยครูก่อนเลยครับ
ผู้ช่วย อย่าให้ผิดหวัง
ผมเรียนมาแล้วเมื่อกี้
โอเค ไป
ปึ๊บ อุ้ย แปลกๆอุ้ย แปลกๆ
กูผู้ช่วย
ได้เรียนมาเนี่ยเขาเรียนมานะเนี่ย
ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ
ขานิ่งๆไงผู้ช่วยขายืนไว้นิ่งๆอีกรอบอีกรอบ
ปั๊บ ปั๊บ ซัดปึ๊บ
เอาขาไปอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย
พอครับพอครับเปลี่ยนคน โอเคครับเดี๋ยวขั้นตอนที่2หลังจากที่เรา มี backswing กันแล้วผมจะมาปล่อยบอลให้ตี
ครับผม
กลับ
เดี๋ยวเราลองตีทีละคนแล้วกันโอเค
ไป
มา
ขอเล่นก่อนขอเล่นก่อน
ได้ท่าปึ๊บ
ท่าอย่างสวย
มองบอลนะครับผู้ช่วยมองบอลนะ เบาๆนะผู้ช่วย เป็นไงเป็นไง
ได้อยู่ส่งมาแล้ว
เบา โอเคเฮ้ยได้แต่เก่งๆไปหน่อยนะ relax relax นิดนึง ปึ๊บ โอเคอีกทีอีกที ซึบ โอเคเยี่ยม ต่อไปฮะ โอเคครับเพิ่มความเหมือนจริงมากขึ้น
ครับผม
เดี๋ยว ผมจะไปส่งบอลจากฝั่งนู้นแล้วให้ทุกคนลองตี
ครับผม
ได้ครับ
มาครับ
มาครับ
ลุย
ไปครับ
ผู้ช่วยอย่าให้ผิดหวัง
ไม่ผิดหวัง
ตีเบาๆนะ
เบา
อึ๊บ เบาๆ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 เบา ง้างรอก่อนนะง้างรอให้ได้ ง้างรอโอเค ปึ๊บ อุ้ย
เฮ้ยเบาๆผมเบาเบามากเลยเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวตวัดลากขึ้นมา เงื้อไม้ง้างไม้ง้างไม้ ที่ตีไม่ได้อะเพราะว่ายังไม่ได้ backswing ไงลองง้างไว้ ฮึบ
ค่อยๆค่อยๆ
โอเค
มาแล้วส่งมาแล้ว ขออีกรอบขออีกรอบ
ไม่เปลี่ยน
หมดรอบหมดรอบมาต่อแถวมาต่อแถว
น้องกำลังจะเล่นได้
มาต่อนี้มาต่อแถวนี้
น้องกำลังจะเล่นได้หมดรอบ หลังจากที่เมื่อกี้เราเรียนกันมาแบบเรียกได้ว่าตีกันแม่นยำมากนะครับก็
ลูกหายไป2ลูกกันนะ
เฮ้ยพี่ไม้ขึ้นเอ็นหรือยังอ่ะเมื่อกี้
อุ้ยนึกว่าไม้ไม่มีเอ็นทำไมตีแล้วมันหายไป2ลูกวะ
คุยกัน3คน
ไม่เอาผมไปด้วยเพราะผมก็ไม่ได้ดีไม่ต่างอะไรกับพี่
เมื่อกี้เราซ้อมกันมาแล้วคราวนี้มันก็แม่นยำพอสมควรพวกเรา3คนก็เลยจะมาแข่งกันรับลูกแบบที่เล่นกันแบบเหมือนจะแข่งจริงๆเลยตีโต้กันจริงๆเลย
ซึ่งจะบอกว่าเกมนี้เราไม่ได้หาผู้ชนะนะ แต่เราจะหาผู้แพ้
อ๋องี้คนแพ้ก็ต้องโดนทำโทษดิพี่
ใช่ครับโดยบทลงโทษของเรานะครับคือให้วิ่งรอบสนามนี้นะครับ จำนวนนะครับขึ้นอยู่กับความพอใจของโค้ชโพครับ
งั้นเอาแบบเวลาลงโทษนักกีฬาเลยนะ
อันนั้นนักกีฬานะ
เอ้าคุณไม่ได้เป็นนักกีฬาเหรอ
ไม่ใช่ผมเป็นครูสอนกีฬา
ก็ต้องโหดกว่านักกีฬาไง
แสดงว่าครูสอนกีฬาต้องโดน2เท่า
ใช่
โอเค
เอากี่รอบอ่ะกี่รอบอ่ะกี่รอบ
ต่ำๆก็10 รอบ
10 รอบ
เฮ้ยไปไหนอะ
ไปไหนอะ
ไปวิ่ง
แม่ผมโทรเรียกกลับบ้าน
ถ้าตัวเขาไม่จ่ายนะ
แม่ไม่โทรแล้ว
งั้น10 รอบนะเอาใครเริ่มคนแรก
โอ้น้อยออกโอ้ยโหลตาแปะ
โอ้นายออก
รุ่นไหนวะเนี่ย
อ่ะพี่ฟิล์มคนแรก
มาคนแรกก็ได้
ปล่อยยิงเดี๋ยวปล่อยยิงฉุบดิเดี๋ยวคนที่สองหาคนที่สอง
ชนะ
เอาผมคนสุดท้าย
คนสุดท้ายเด็ดสุด เดี๋ยวดูคนต่อไปครับผู้ช่วยผม พร้อมไป 1 2 5 5 6
แล้วอะไรนะกูรอดแล้ว
ครับเมื่อกี้ผู้ช่วยผมทำไปได้6 ครั้งแหละ เอาอย่างนี้ พี่แจมก็แพ้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
แสดงว่าเมื่อกี้เป็นครูด้วย
ก็โดน2 เท่าที่เราคุยกันไว้20 รอบครับเดี๋ยวตีรอกันแล้วก็วิ่งวนไปเรื่อย
ๆผมเป็นครูดนตรี
ไม่พูดไปแล้วในต้นเทปเรามีหลักฐาน
ผมเป็นครูสอนกีฬาผมเป็นครูสอนกีฬา ไปวิ่ง cardio
โอเคจบที่20 รอบนะครับ
ไป20นั่งรอไป
เดี๋ยวเราถ่ายไว้จะบอกวิ่งแล้วเราก็ตี
เก็บภาพไปด้วย เป็นไงครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างหลังจากได้ลองตีเทนนิสดูซีล่ะ
ผู้ช่วยก็ยากบ้างไม่ยากบ้างเพราะเก่ง
เอ้ยครูผู้ช่วยผมเอง
ธรรมดาครับ
เก่งหมายถึงตีเทนนิสเก่ง
ปักเก่งครับผม ก็สนุกดีได้มาตีเทนนิสเพราะปกติก็ตีแบดปิงปองก็ตีเป็นบ้างแต่ส่วนมากจะเล่นบาสแต่พอได้มาตีเทนนิสก็สนุกมากแล้วก็ได้เล่นวันนี้ครับ
เราอยากถามเราในฐานะนักเรียนเราพูดไปแล้วทำไมถึงมาเป็นโค้ชครับที่มาที่ไป
อ๋อ ผมมาตอนเด็กๆอ่ะพ่อให้ตีเทนนิสแล้วก็เป็นนักกีฬาเยาวชนมาเรื่อยๆจนมีรุ่นพี่ที่เป็นนักเทนนิสเขาก็ชวนมาสอนก็เลยได้มาสอนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เริ่มฝึกสอนไปเรื่อยๆจน
เป็นโค้ช
เป็นโค้ช
อย่างทุกวันนี้โค้ชหล่อบอกต่อได้นะครับ
ก็มาพูดถึงซีรีส์ของเรากันดีกว่าครับเพราะว่าเราเดินทางมาจนถึงตอนสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็อยากจะให้ทุกคนพูดถึงตัวละครของตัวเองสัก3 คำหน่อยอะขอ3 คำให้ตัวละครของตัวเอง
3 คำเองเหรอ
3 คำเองพอแค่นั้นพอเลย
เอาคนถามก่อน
คนถามนะ3 คำให้ตินทำดีแล้ว
ทำดีแล้วอะ
ขอบคุณมาก
เมธีอะครับแทบขาดใจ
เฮ้ย คุณชาล่ะ
สุดๆเลย ก็ ต้องขอบคุณเพิร์ลกับซีวันนี้นะครับ ที่มาจอยในรายการของเรา
ครับ
ต้องขอบคุณทั้งสองคนด้วยนะครับ วันนี้พวกเราทั้ง 4 คนนะครับก็
ครับ
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
บาย
So lovely, they so lovely. Our day with you so lovely. Do, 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 do.